พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณร้อยแปด ข้อที่สามสิบห้า เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญเข้าใจเห็นแจ้งทุกสิ่ง แต่กลับยึดติดกับทรัพย์สินเงินทองแม้เพียงเล็กน้อย นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังขาดความเมตตาและยังยึดติดกับวัตถุไม่สามารถปล่อยวาง จงตระหนักว่าการเห็นแจ้งที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ความรู้หรือความเข้าใจทางปัญญาเท่านั้น แต่อยู่ที่การปฏิบัติและการแสดงออกในชีวิตประจำวัน การที่เจ้ายังคงยึดติดกับทรัพย์สินเงินทองแม้เพียงเล็กน้อยนั้น แสดงว่าเจ้ายังติดอยู่กับความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุและการได้มาซึ่งผลประโยชน์ส่วนตน อย่าหลงคิดว่าการเห็นแจ้งคือการรู้แจ้งเห็นจริงในทางทฤษฎีเท่านั้น แท้จริงแล้ว การเห็นแจ้งที่แท้คือการมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา กรุณา และความเข้าใจในความทุกข์ของผู้อื่น การบำเพ็ญที่แท้ต้องฝึกให้จิตใจมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความอดทนอดกลั้น และมีปัญญาที่จะเห็นว่าทรัพย์สินเงินทองนั้นเป็นเพียงสิ่งสมมุติ จงฝึกพิจารณาธรรมชาติที่แท้จริงของทรัพย์สินเงินทอง เสมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้ามาแล้วก็ไป ไม่มีแก่นสารที่แท้จริง เจ้าจะพบว่าเมื่อเราเห็นความจริงนี้ การปล่อยวางจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ผู้ที่บำเพ็ญเห็นแจ้งอย่างแท้จริงนั้น ย่อมสามารถใช้ทรัพย์สินเงินทองอย่างมีปัญญา โดยไม่ยึดติดหรือหวงแหน เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือในการดำรงชีวิตและสร้างประโยชน์ ไม่ใช่เป้าหมายหรือสิ่งที่ควรยึดมั่นถือมั่น ดั่งต้นกล้วยที่ให้ผลและใบอย่างไม่รู้จักหมดสิ้นฉันใด จิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ก็ย่อมแผ่ความเอื้อเฟื้อไปไม่สิ้นสุดฉันนั้น การยึดติดกับทรัพย์สินเงินทอง เปรียบเสมือนการพยายามเก็บกล้วยไว้จนเน่าเสีย โดยไม่ยอมแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งไม่เกิดประโยชน์แก่ใครเลย แต่การให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เปรียบดังต้นกล้วยที่ให้ผลและใบอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ยิ่งให้ก็ยิ่งงอกงาม และเกิดประโยชน์แก่ผู้คนมากมาย จงอย่ายึดติดกับวัตถุและผลประโยชน์ส่วนตน แต่จงฝึกฝนจิตใจให้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และเมตตากรุณา เพราะในการให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์นั่นเอง ที่เราจะพบความสุขและความหมายที่แท้จริงของชีวิต และนั่นคือการเห็นแจ้งที่แท้จริง ที่ไม่ใช่เพียงความเข้าใจในทางทฤษฎี แต่เป็นการแสดงออกซึ่งความเมตตาและความเข้าใจในชีวิตประจำวัน ดั่งต้นกล้วยที่ให้ประโยชน์แก่ผู้คนอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยไม่เคยเรียกร้องสิ่งใดตอบแทน ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ